โอ้ยรถแรงรถแรงโอ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
นี่ยังเหยียบไม่หมดนะเนี่ย
อะ
ไปแนะนำตัว
โอ้ยสวัสดีครับ จ่าเข้มรถซิ่งครับมาแบบโหเกือบตกรถ รถมันแรงครับนะฮะนี่นะฮะแบรนด์ เลิกผลิตไปแล้วแต่มามามีมือสองนะมา
อย่าเรียกว่าเลิกผลิต
นะ
ย้ายฐานการผลิต
นะครับ
นะผม
แต่อะไรเลยก็มีเหมือนเดิม
นะ
ทดสอบจับความแล้วเมื่อกี้จ่ากับหงายท้องเลย
ก็แค่ปล่อยปล่อยคัดช้านิดนึง
อ๋อ
จริงๆถ้าเกียร์หนึ่งเนี่ยสามารถลากได้ยาวกว่านี้
ปืดเลยนะครับอันนี้แค่แบบเบาๆ
เออพื้นที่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 มีน้อย
เออพื้นที่มันจำกัดนะฮะ
ครับผม
ก็วันนี้มากับ
เทบาสนะผมนะจัดไปหนึ่งคำคม
นะ อะไร
ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปค่อยเล่นนะครับผมอ่ะวันนี้คุยกันง่ายๆมากับ
อะไร เอาแล้ว ครับผม เชฟโรเลต สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม
เอาง่ายๆว่าโมเดลนี้เนี่ยเป็นของปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
หน้าเนี่ยใช้ยาวเลยนะครับเป็นหน้าใหม่หน้ารอ
ใช่ ครับผมแต่ว่าซื้อปีไหนก็ได้จดปีนั้นแค่นั้นแหละ
แล้วก็หก ใช่ครับใช่ครับมาแค่แบบช่วงข้ามปี
เอ อ
แล้วก็เขาเรียกอะไรหกเกียร์เหมือนกัน
หก speed
จ้ะหก speed นะครับเดิน
ไม่รวมถอย
เดินนะมีหอยดิ
อ๋อไม่ถึงว่าหก speed ไม่รวมถอยถอยก็อีกเกียร์หนึ่งไม่ใช่บอกหก
อ๋อโอเคโอเค
speed มีแค่ห้า speed อีก speed หนึ่งมันถอยไม่ใช่
ไม่ใช่นึกว่ามันมีเกียร์ถอย
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ถอย
เออ อ่ะโอเคครับรอรอคันนี้เดิมๆแบบนี้อันนี้คือสภาพโรงงาน
เออ เดี๋ยวเราลองจำลองเป็นเซลล์ป้ายแดงแล้วกันเพราะว่า
ว่าไง
ออกมาจากโรงงานคือเขาให้ของมาอย่างนี้เลย
คือถ้าปลายแดงกับแบบเนี้ย
ใช่ป้ายแดงอย่างนี้นะครับผม
อ่ะ
ก็เอาง่ายๆว่าผมไม่ได้ว่านะ
ไม่บอกเราราคาเลยนะ
อ๋อเชฟโรเล็ตนะครับผมราคาที่เราเปิดอยู่วันนี้อยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นบาท
สามแสน ห้าพันบาท
ฮะเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับผมปีนี้ทั้งปีเราให้ดาวเพียงแค่
อ่านะครับ ศูนย์บาท เขาให้ให้ให้ดาวออกรถที่ศูนย์บาท
<laughs> เออ เออก็ปีหน้าอาจจะดาวพันหนึ่งก็ได้ฮะอะไรเกิดขึ้นได้
เออ ไม่ต้องไม่ต้องเอารถศูนย์บาทนะครับ
ครับผมปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียงแค่
สามพันกับอีกสองร้อยบาท
นะผมหลังจากนั้นปีหน้าฟ้าใหม่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยผ่อนแค่
เจ็ดพันกับอีกสองร้อยบาท
นะผมนะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะผมเต้นกินรำกินทำงานสุจริตนะไม่ไปตะขิดตะขวางมีเรื่องกับชาวบ้านกับคนอื่นงานที่ไม่ใช่สุจริต
นะ เออ
นะออกได้แน่นอน
ได้นะครับผมนะ
นะผมนะเพราะว่าแถมบัตรน้ำมันให้อีก
แล้วก็แถมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพันบาทนะเพราะว่าเราสนับสนุนคนทำมาหากินเพราะว่าเราก็ทำมาหา
หนึ่งพันบาทไปพอ ใช่ครับผม กิน
เออเวลาหิวข้าวก็ต้อง
กิน
ก็เป็นนายกเราก็จะแจกภาษีอ่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
อ่า
นี่รถเดิมครับสีเดิมตะเข็บทุกอย่างเดิมหมด
ใช่นะครับผม
โครเมียม
คุยกันอย่างนี้ดีกว่าเวลาออก
สีเทา
ป้ายแดงเนี่ยมันจะไม่มีทรงเพราะว่าโรงงานมายังไงขายอย่างนั้น
อืม นี่
มันก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
รถแต่งนุ่นรถแต่งเห็นไหมเห็นไหม
เออแต่ถ้ารถมีทรงก็คืออย่างนี้
เออนี่นี่นี่
นะ ถามว่าถามว่าทำเยอะไหมใส่ล้อใส่ยาง
ใส่ล้อใส่ยางแค่นั้นเอง
โหลดลง จบสวย
อันนี้ก็ทำได้ใช่ไหม
เออ ครับผมอันนี้ก็ทำได้
อ่ะเดี๋ยวแม็กแล้วเปลี่ยนให้จะมีอ่าเป็น
ใช่
ที สามเจ็ด
สี่ยี่แปด
อาร์ พี วัน
ไอสามศูนย์
ฟรีหมดเลยครับ
ถ้าอย่างตอนนั้นก็จะเป็นทรงเวล
วิว วิวก็เดี๋ยวทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวคุยกันนะครับนะ
ได้นะผม โอเคอันนี้เป็นล้อเดิมอลลอย สิบหก
อันนี้เน้นใช้งานครับ
ก็คือว่าต่อให้ขนควายก็ไม่ยุบ
ไม่ยุบครับ
พอเป็นคันนู้นปุ๊บ
เรียบร้อยครับ
เอออันนี้เสียสีนิดหน่อยนะผม
เขาเรียกว่าการใช้งานคนละแบบเออ
ครับ อันนี้เดี๋ยวกระจกไม่มีเดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึง
มันมีอยู่แล้วมันกดลง
มันไม่มี
มี
หยุดมันไม่มีเดี๋ยวผมหาให้ผมหาก่อนนี่ผมหาแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยเซนเซอร์
เห็นไหมนะเห็นไหมนะเอาไหมไหม
เซนเซอร์ เฮ้ย
เฮ้ยไม่หยุดว่ะไม่หยุด
เซนเซอร์
เดี๋ยวไปแต่มันหยุดรอบเดียววะ
มันมันเป็นช่วงๆมันเป็นช่วงๆนะครับผมนะ
อ่ะ เทบัสลองมาเข้าไปนั่งดูเป็นยังไง
อ่ะผมเปิดมาจริงๆอ่ะนะผมรถมันนั่งได้ทุกคนแหละนะก็แค่ปรับเบาะถอยปรับเบาะเข้า
ฮะ ไหน
อันเนี้ยเบาะเบาะเดิมมันคือเนี่ยเนื้อในเนี่ยมันสวย
เอ
ไม่ขาดแต่อันนี้เขาหุ้มมานะผมไม่ได้หุ้มซื้อสำเร็จมามามาไอ้นี่เอามาเหน็บเอาอย่างนี้อ่ะผมก็ขึ้นขึ้นไปนั่ง
อ เป็นไง โอ้โห
แอร์เย็นนะแต่ครั้งนี้ผมปิดแอร์ก่อนเพราะน้ำมันมันใกล้จะหมดนะผม
ยุบ นั่งทียุบเลยครับ
เออไอตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้นะหน้าจอเนี่ยอ่ะดู
เออ
มันสามารถฟังวิทยุอ่าบลูทูธต่อเพลงได้ทุกอย่างนะครับ
เออ
แล้วก็เป็นจอสัมผัสด้วย
ครับ
โอ้ขายของเสยวะเอาปิดปิดปิดนะผมแอร์เย็นแอร์แบ็คคู่
เออ
นี่เกียร์หก speed ดู
ดูเกียร์ดูเกียร์
เดิมไม่เดิมดูนะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
หัวเกียร์เดิม
เออซีดเป็นรอยเป็นรอยมือเลย
คันนี้ คือเดิมทั้งคันเทบัส
ใช่แล้วเลขไมล์เนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งไม่น่าเกลียดผมบอกเลยว่าไม่น่าเกลียด
แสนหนึ่ง อ่า ตามปีตามปี ปีละประมาณสามหมื่นกิโลครับแล้วก็ดูตะเข็บประตูสวยงาม
ครับผม
นะรถเดิมนะไม่มีแบบพลิกคว่ำชนหนักไม่มีนะ
เอ้ยคันนี้มันมีเซ็นเซอร์ประตูด้วยนะคือว่าประตูเปิดเนี่ยมันจะบอกในหน้าจอด้วย
ตึงตังตึงตังอ่าเปิดฝาโบงนะครับเผื่อเผื่อออกอ่านี่ครับ
อ่าได้ได้เปิดฝากระโปรงหน่อย
mark โรงงานอยู่ครับสีขาวสีเหลืองครับน็อตประตูเดิมนะครับไม่เคยโกงไม่เคยแกะแล้วก็สีเดิมเลยคันนี้ขัดสีก็เรียบร้อยเลยนะครับเห็นไหมเฮ้ยมีท่อด้วยใช่ปะลองเบิ้ลหน่อยดิลองเบิ้ลหน่อยลองเบิ้ลหน่อย
นะ นะ
นะ เออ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 พอพอพอ
สามพันรอบ
อันนี้เขาเรียกว่าดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะครับ <laughs> นะงบน้อยนะท่อดังนะครับแต่ว่าไม่ตัดก็เรียกว่าใส่แค่ท่อเฉยๆนะครับท้ายนี่ครับโอ้โหมีแต่ขยะครับ <laughs> นะครับท้ายเดิมสวยครับไม่มีผุนะฮะนี่นะรถเดิมครับ
ใช่
นี่แล้วก็ท้ายเป็นไงมี mark มีอะไรเดิมไหมเทบัส
อ่านี่อ่าเขาเรียกว่าเม็ดอาร์ค
เป็นอาร์คนะครับเป็นอาร์คเป็นอาร์คนะครับ
นะผมน็อตไม่ขยับ
ก็คือถ้ามัน
ก็คือสบายใจได้แหละว่าตูดรอดแน่ๆ
ใช่ถ้ามันหายก็คือมันโดนจิ้มมาเนาะนะครับเดินยังไงกันชนอีกเห็นไหม
ใช่ครับผม ใช่เอาง่ายนะสภาพแบบนี้ ลองเขย่ามันเล่นดูแบบถ้ารถมัน เออ อันนี้คือช่วงล่างรถเดิมเป็นอย่างนี้นะ
รถเดิมรถเดิมนะ
คันไหนที่ผมขึ้นแล้วยุบคือผ่อนแหบแล้วก็จัดเซ็ตช่วงล่างมา
อ่ะนะครับเอา
เฮ้ยมันปลดรถง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเปิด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 
อ๋อก็กระจกเปิดไว้
เปิดไว้
นะ อ่ะดูนะผมเม็ดองเม็ดอาร์คปึ๊บ ฝุ่นอยู่ครบเดิมหมดต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูภายในบงเบาะไม่ลอกนะตามการใช้งานข้างล่างอยู่ครบคง
เป็นไง มีรอยมีอะไรไหมนอนนดมีไหม
ไม่ไม่อันนี้ก็มีฝุ่นตามความสกปรกมันแหละแต่ว่าไอ้พรมเนี่ยไม่ทรงไม่ซีดไม่อะไรเลยนะแล้วก็บานประตู
เออ
เข้าตรงเข้าต่อ
เดิมเดิมเดิมไหนเพจอะเพจไหนเพจเพจ
ไม่มีดังเอสอาร์นะ
ไหนเพจมัน
เพจอยู่ไหนวะ
นี่นี่ประตูนี่นี่นี่โอ้โห
ประตูประตู ไอเราหาอยู่อันนี้เพจนี่นะผม
ถ้าไม่มีทำไง
ไม่มีอย่าไปซื้อขายนะ
ใช่เพราะว่าเป็นรถผีนะ
น่ากลัวแล้วก็ฝากนะผมพ่อแม่พี่น้องที่เห็นเพจรถยนต์แบบนี้ทุกรุ่นอย่าไปแกะออก
ของเรารถ อ่า ครับ
บางคนซิ่งไง แกะออกทำหาอะไรไม่รู้
<laughs> แกะ อ่า
เรียบร้อยนะผม
เรียบร้อยโอ้โหคันนี้เครื่องเดิมอีกแล้วนะครับเครื่องเดิมน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่มีรอยกงรอยแกะนะครับ
นะ
น็อตมีแกะไหม
ไม่มีครับ
นะครับนี่แล้วก็ดูฝากระโปรงเม็ดอาร์คอะไรเดิมหมดทุกอย่างครับ
นะ
นะก็ดูแลง่ายๆเชฟ
พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์
ครับ
ที่เป็นเชฟเป็นอีซูเป็นโตโยต้าเนี่ย
อ่า
ถือว่าเป็นเครื่องที่ปัญหาน้อยแล้วไม่จุกจิก
ครับผม
เรื่องปัญหาน้ำดันควันไหลการใช้งานนานๆเนี่ย ไม่งอแงเลยนับเฉพาะปีนี้นะขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าไปทำรถบ้านนี่คุ้มค่ามาก
จ้ะ อ่า มันลด คุ้มค่าเนี่ย
นะ
คือถ้าเป็นรถเครื่องแต่งเราจะไม่ค่อยได้มานะจะเป็นรถแบบเน้นเครื่องเดิมนะครับเพราะว่าดูแลง่าย
ใช่ ครับแต่ว่าถามว่าเครื่องแต่งเอามาไหม
นะ เอามา
เออแต่ว่าคนที่จะซื้อก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
มีแต่ ใช่เขาต้องรับ
วัยรุ่น
รับสภาพได้
คนชอบความแรง
ใช่ไหม
เข้าใจรถ
ใช่
นะถามว่ารถมันไม่มันไม่ดีเหรอเปล่า
อ่าเบา
แต่ว่าคุณต้องเข้าใจนะว่าแต่งมาเนี่ยมันก็ต้องดูแลเพิ่มขึ้นอ่าแต่นี่เดิม
อ่าโอเค ครับ
เดิมแน่ๆ
เดิมแน่
ถ้าเป็นรถบ้านก็คือเท้าเขาอ่ะ
ครับ
<laughs> นะ
<laughs> อ่ะวันนี้เชฟโรเล็ตนะครับ สองจุดห้า
แอล ที
ปี สองพันสิบหก จดปี สิบเจ็ด นะครับ
นะผม
เปิดราคาขายเท่าไหร่ครับน้องบาสจ๋า
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะผม
เจ็ดหมื่น ห้าพันบาทออกรถอยู่ที่
ศูนย์บาทครับ
ปีนี้ปีผ่อนเป็นแค่
สามพันสองร้อยบาท
ปีหน้าใครผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพันสองร้อยบาท
อ่านะครับผมแล้วก็แถมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพันบาทครับผม
โอ้โหจองวันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
เฟ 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 เฟ
แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้
เฟ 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 เฟ
ฟิล์มให้ประดับยนต์ให้จองรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
เฟ เฟ ทั่วไทย เฟ หนึ่งปีเต็ม
ดับปิวสามารถ
หนึ่งปีเต็ม
จองวันนี้รุน
จัดแจกมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับผม
โอ้โหโปรแบบรัวๆเลย
นะแล้วก็ยังจะเจอหน้าเราในช่วง ทุกสถานการณ์โควิดก็เจอน้ำท่วมก็เจอ
ครับ เจอทุกที่ครับ
ไฟนะผมเจอนะเพราะว่าเราจะต้องทำอาหารกันต่อไปนะ
อ่ะ จ้ะเอาเทบาสฝาก เอฟ ซี หน่อยครับ
นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามคลิปวิดีโอบนเพจ Facebook และก็ YouTube นะครับรถมือสอง เอ ซี Motor สระแก้ว
ครับผม
พิมพ์ไปทุกที่เจอหมด
จ้ะ
ชื่อดังมาก
ดังมาก
ดังจน
แบบไหน
ข้างบ้านนี่แบบหมั่นไส้
ทำไม
ปลาขี้ใส่ทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็
เออไม่เป็นไร เออ
จะติดต่อนะผมกดลิงก์ไลน์มาบน Facebook อยู่บนโพสต์
ครับ ครับ
ถ้าในคลิป YouTube ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะจะจองอะไรก็ปรึกษามา
ครับ จ้า
พร้อมขายพร้อมมาทุกเคสนะครับผม
จ้าโอเค
นะวันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ถ้ากดไลค์คอมเมนต์บ่อยๆ
ครับ
แจกอะไร
แจกเสื้อแจกเสื้อ
นะ
เอฟ ซี ครับ
แต่ถ้าพาพ่อแม่พี่น้องพาญาติพาเพื่อนมาซื้อรถแจก
ได้ ค่าแนะนำ
คันละสามพัน
สามพันบาทนะครับแชร์ไปครับ
บาทนะครับผม นะ
ไปพอไป
โอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป คลิปหน้าออก
คลิปนี้
ออกรถศูนย์บาทผ่อน สามพันสอง
แจ๋ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กิ้วว้าว